อ้าวพี่ศูนย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
<laughs> เป็นไงมาไงคะเนี่ยหายไปนานเลยอะมานั่งก่อนเลยค่ะ
อ้าวศูนย์สบายดีไหมคะ
สบายดีพี่แล้วพี่ล่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็เรื่อยๆอะค่ะ เนี่ยตอนเนี้ยพี่ก็หาลู่ทางทำอย่างอื่นอยู่นะ แบบว่าอายุมากขึ้นอะทำงานบริษัทก็ยากขึ้น
อืม อื
สู้สาวๆเขาไม่ได้แล้วค่ะ
ม พี่ตุ๊กตกลงอ่ะพี่คิดได้หรือยังว่าจะทำอะไร
พี่คิดว่าจะขายข้าวแกง
อืม
พอดีได้ที่ตรงริมทางเท้าแถวๆห้วยขวาง
อ๋อได้ค่ะขอโทษทีนะคะพี่
อื
<laughs> คือหนูเล็กเสียบปลั๊กแล้วนะคะ
ม นะ
ตลกแต่เช้าเลยนะวันเนี้ย
อืม
งั้นเดี๋ยวหนูเล็กขอตัวไปทำงานต่อนะคะ
จ้าไปตามสบายเออพี่ตุ๊กมีอีกเรื่องนะพี่ถ้าพี่จะขายของเอ่อตรงทางสาธารณะเนี่ยพี่
อ้าว ยังมีอีกเหรอคะ
มีสิคะอันเนี้ยเป็นข้อปฏิบัติเลยนะพี่
อ้าวแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะคะ
เรื่องแรกเลยนะคะพี่ต้องแต่งตัวเนี่ยให้สะอาดนะคะใส่หมวกคลุมผมกันเส้นผมลงไปปนเปื้อนในอาหารมีผ้ากันเปื้อนนะคะแล้วก็สวมรองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้ารัดส้นหุ้มส้นนะคะพี่อืมเล็บมือก็ต้องสะอาดไม่ไอหรือจามรดบนอาหารและอีกอย่างนะคะพี่ต้องไม่สูบบุหรี่ด้วยอืมอ๋อเอ่อที่วางที่วางอาหารนะคะพี่อุปกรณ์ที่จะต้องประกอบอาหารนะคะพี่จะต้องสูงกว่าพื้นเนี่ยหกสิบเซนติเมตรการรักษาความสะอาดของเครื่องมือนะคะพี่จะต้องใช้น้ำสะอาดแล้วก็ใช้น้ำสะอาดเนี่ยในการปรุงอาหารด้วยพี่ก็จะต้องจัดที่ทิ้งขยะมูลฝอยห้ามเทตรงลงที่ทางสาธารณะนะคะห้ามลงท่อเด็ดขาดเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่ร้านพี่ก็จะสะอาดสมบูรณ์ครบถ้วนเลยค่ะ
พี่ว่าเรื่องทั้งหมดที่ศูนย์พูดมาเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่คนขายอาหารต้องปฏิบัติ สถานที่สะอาด อาหารอร่อย ถูกสุขอนามัย แบบเนี้ยลูกค้าจะไปไหนเสียล่ะคะ จริงไหมคะ
จริงค่ะพี่ อย่างเงี้ยลูกค้าเข้าร้านตรึมแน่
อื ม ศูนย์คะพี่ว่าพอเราทำผมเสร็จเนี่ยเรามาทำเล็บต่อกันดีกว่าน้องเล็กเนี่ยเขาทำเล็บสวยแล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะ
จะดีเหรอคะพี่ เมื่อกี้ก็ลืมเสียบปลั๊กแล้วนะคะ
อันแน่แน่แน่คิดอะไรอยู่รู้นะ
จะรอดไหมอะทำเล็บเนี่ย
เออ เมื่อกี้หนูเล็กได้ยินว่าใครจะทำเล็บคะ
พี่ๆจะทำจ้ะแต่ว่าหนูต้องทาให้ครบสิบเล็บนะจ๊ะ
ไม่
<laughs> ครบแน่นอนค่ะฝีมือหนูเล็กเนี่ยทำเล็บเนี่ย ใครก็สู้ไม่ได้ค่ะ
เหรอ สรุปถึงข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่องการจำหน่ายสินค้าในที่หรือในทางสาธารณะ ข้อควรปฏิบัติในเรื่องของการแต่งกายที่ต้องสะอาด มีผ้ากันเปื้อน ใส่รองเท้าหุ้มส้น และอย่าลืมใส่หมวกคลุมกันเส้นผมปนเปื้อนลงอาหารนะคะ รักษาความสะอาดเล็บมือ ไม่สูบบุหรี่ หรือไอจามลดบนอาหาร ที่เตรียมเครื่องปรุงควรจะสูงกว่าพื้น ไม่ต่ำกว่า หกสิบ เซนติเมตร การรักษาความสะอาดของเครื่องมืออุปกรณ์ทำอาหารทั้งหมด ใช้น้ำสะอาดในการทำอาหารค่ะ จัดที่รองรับขยะมูลฝอยที่ถูกสุขลักษณะ และไม่เทน้ำทิ้ง ลงในท่อหรือทางสาธารณะโดยตรงนะคะ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าน่านั่งครบจริงๆค่ะ ถ้าเราทุกคนเข้าใจและร่วมมือกันทำ กรุงเทพมหานครของเราก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร